สวัสดีจ้า มาได้ค่ะกินข้าว ตำมักแตง อย่างตูดไก่ก็ปลาดุก
แล้วก็ หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวน้ำอยู่ทั้งใต้ นี่ผักนำเสนอมากๆ
ดู
หน่อไม้
หน่อไม้
มักลิ้นฟ้า
มะระขี้นก
มันละขี้นกขี่ม้าขี่แมว
แล้วก็อีหยัง
แตง
เหี้ย
ไปกิน มามามา
น้ำลายไหลแล้ว
โอ้ยลืมเสนอ ข้าวเหนียวไหมจับอันนี้ออกคุกกี้ ท่านทานหอมมาก
ฟื้น เดี๋ยวมันเย็นเลยต้องเอาขึ้นมาไว้เองสิ
โอเค
เดี๋ยวจะทำตัวเองให้ใช่ไหม
แล้วก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน คุกกี้จกบันนี่เล็บรุดแท้
ไม่ใช่จกไปให้กัน
อืม
ทำออกวางนะ
อ่ะมานี่ <laughs> แก้วพันปี
หมดแล้วค่อยเอาใหม่เนอะ
คุณนะพ่อปานให้เด็กหน่อยอยู่บ้าน
ของแซ่บพี่น้อง
มัม ตะเกียบมันไปไหนแล้วตะเกียบ
ของผมตรงอันนี้แก้วพันปี แซ่บ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
เอาละ
ตำหมก เฮ้ยแม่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 
เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะ
Sorry sorry
นิดหน่อยพี่น้อง
เกือบแม่นจำแจว เกือบมันกล่องจำแจว
ย่านเห็น
โอ้โห
ปลาดุก ปลาดุกย่าง
โอ้โหที่เด็ดนี่นี่พี่น้องนี่ที่เด็ด
อยากได้
วันนี้เรามาสี่คนที่เราครับ
มันนี่ยากงานจ้ะ ฉันมาซื้อเสร็จ
ได้ผมไหมพี่น้องไม่ได้ผมไหม
มันอาจจะฟังเป็นบ้าน
เอาเลยครับสุดยอด อันนี้เขาใส่ตำบักหุ่งเลยใคร ตำไม่ตำแตงนะ
ไปเลย
เดี๋ยวให้นัวพี่น้อง
ขอบคุณอ๋อได้ยัง
อร่อยมากเลยกับข้าววันนี้
ให้เจ๊โป้ ให้พี่น้องเจ๊โป้
นี่ก็ซีโปให้ซีโปเลย
หิวข้าวแห้งมาเนี่ย
โปตีนก็โปมือ
ซีโป้อย่างเงี้ย
<laughs>
แซ่บ
ว่าอยู่ก็มีซีโป
อืมแซ่บเพื่อเก่าพี่น้องมา
นึกว่าจะไม่ขึ้น
แล้วถ้วยมานะ
อันนี้ช็อตเด็ดพี่น้องเนี่ย
อืมทำไมน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะส้มตะของ
มาใกล้ขึ้น
ขึ้นแล้วโอ้ย ตำมักแตงต้องซั่วใส่ข้าวปุ้น ปั่นกับข้าวเหนียวใหม่อืม สุกี้ทอดหมู เอาแต่มันทอด ไข่ทอดเขาบอกมากินเมื่อกี้นี่
มันแห้งละแห้งติดจาน
บอก
กับคู่ๆอ่ะ
นี่พี่ชงแก้วนี่กินกับหมากอันนี้ ก้อยเนื้อกระแซ่บเนาะ
ปวดละตอนหมักแตง
ลวก
ผ่านท่อนใหม่
ต้มแล้วเขาเขาเจ้าเขาเจ้าแกะให้แล้ว
กรุบๆนะ
อืม
รสชาติเป็นไงหวานๆของ
ขมขม ขมน้อยๆขมอำลำแหมพี่น้องขมอำลำ น่าจะรู้จักขมอำลำเนาะ มาสี่คนบ่มีเด็กน้อยจักคนเด้อ มีแต่ผู้ใหญ่ๆ
จะมี
มีแต่ผู้ใหญ่ๆ โอ้เสียไม่ได้ใส่
โสดนะครับคนหนึ่งครับเนี่ย
หมูมีแต่มัน อืมจะเอาอะ ฟินเลย
อื ม
เราจะมีกันอยู่สี่คนนะครับนั่งกินกันทุกมื้อเลยพี่น้องสี่คน
เปิดแล้ววันใดกับสี่คนสี่
ผู้หนึ่งซื้อ
ไม่อยู่กันเลยพี่น้อง
คน
ผู้หนึ่งซื้ออย่างเนี้ย
น้องออฟ
อืม
น้องฟุกกี้ นี่เขากล้องดูกระมูนี่
อันนี้ขันท้องจ้า
นี่น้องชงครับนี่
<laughs> น้องชง น้องชงทำไมหน้าหนวดจัง
น้องแก่แล้ว
<laughs> แก่แล้ว
มามาได้พี่น้องกินน้ำกันครับ
ผู้ใดฟังมาหอดพี่ก็สิว่าน้องแก่แล้วสิว่าแม่นบ่
มักคักกันเนี่ยครับนะ
ถ้าว่าถ้ามีคนคอมเมนต์ว่าน้องแก่แล้วนี่ก็แสดงว่า แสดงว่าฟังมาไกลต้องขอบคุณหลายๆเด้ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้กดลัด
<laughs> กินข้าวหลายๆคนก็สิม่วนๆจังซี่ล่ะจ้ะ กินข้าวต้องกินหลายๆคนค่อยแซ่บ คันบ่มีหมู่กินอีหลีกินคนเดียวล่ะว่าเนาะ
น้ำมันแซ่บ
คุกกี้ทอด
อืม
กินหมากมะละพร้อม
น้ำมันเก่า
<coughs> กินปะ
ลองกินไปกันหมดเลยปะ
กินดิกินเหมือนเราอย่าง
อร่อยไหม
อร่อย
อันหนึ่งกินเป็นลูกนะ
หืม
กินเป็นลูกนะ
กินเป็นลูกก็ได้ ไม่ต้องแกะก็ได้
อร่อยที่สุดเลย
เอ้ามีแล้วตะกี้
กี้พวก พวกกี้ชอบไหมเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่าเรามักกินมันหน่วยเราจะว่าแบกเนี่ยวิธีการกินนะ
บ่เอา
<laughs>
<laughs>
คนจะมาอัน วลีเด็ดของข่อยก็คือบ่เอาอะ แม่นบ่
มามาเลยพี่น้องมากัน
อืมก็กรอบค่ะ เงี้ยก็ว่าเขาเรียกอย่าง เอส เอ็ม อย่างอย่างยักอย่างอะที่แบบว่าพวกกินเซ่
เอ เอสเอ็ม
ไหมอะ
อาร์
เออนั่นแหละเอฟเฟกต์เหรอ
ไม่รู้ แบบเป็นเสียง
มันแบบ อืม
เสียงแบบเสียงหยำเสียงเอียงไง
อืมอืม เห็นเขาจะว่า
พี่น้องฟังเจ็ดมือฟังนี่จะมาบ่อยที่สุดนะ
อืมอืม
อืมได้ หิวหิว อันนี้วอบเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวมา
ซื้อเอา
อืม กัดจังไดว่ากัดบ่ค่ะแขวบ่ดีเด้อนะ อืม กินกับอันนี้บ่ขมปุกกี้
หืม
อืมมาละเนี่ย ไปชมกินเบิ่งบ่ขม
ของมากเนาะ
เนี่ยเขาหลอกได้
อืมน่าตัวเลยพี่น้อง
อืม ห้อยแขวจะฟังกินมื้อนึงจ้ะห้อยแขว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตัวอีกเรียบร้อย
<laughs>
มะระนี่เป็นยานะแต่ไม่รู้ว่ายาอะไรผมก็ไม่รู้กันแต่เลย
แค่มะเร็ง
เบิ่งในเบิ่งในอย่างใน YouTube เนาะถ้าเปิดใน YouTube ว่า
เฮากับเบิ่ง YouTube ด้วยกัน
เขาว่าเป็นยาเป็นยาแต่ผมก็ดูเป็นยาอะไรไม่ค่อยแน่ใจ
สำหรับคนท้องห้ามกินเยอะ กินได้หน่อยๆเด้อค่ะ
นี่ปะ
เดี๋ยวแท้ง
อืม อ่า
คนท้องกินอะไรครับพี่น้อง
มันขมมาก
คนท้องกินอะไรคนว่าคนว่า
มันขมมาก
มันกัน
มันขมขมมันหวานดีกว่า
มันบีบ
อืม อืม
ดีไปแล้ว
มดลูกบีบลูก
อ่าเนี่ยถามน้องพุกกี้บีมดลูก
กี่มีมดลูก
บีมดลูกน้องพุกกี้ประมาณสามเดือน
อืม
รอดชีวิตมาได้ครับ
อืม
ลูกร้อยก็คนกันลุกออกไปหมดเลย
อืม อ่าพี่น้องยาได้ถ้าผู้ใดมีไอ้อย่างนะพวกพึ่งท้องหรือว่าคนกำลังท้องว่าหรือว่ามีผู้หญิงมีมดลูก
อืม
กินได้แต่ไม่กินเยอะหรือว่ายังไง
กินได้อย่ากินเยอะ
อืมอย่ากินเยอะพี่น้อง
กินหน่อยๆมันจะเป็นยากินหลายมันจะ บ่ดี
คล้ายๆเราเลย
อืมคือเรา เรากินหน่อยๆก็เป็นยาแล้วจ้ะ ตอนสั้นๆอยู่กินปั๊บหายสั้นเว้ยแม่
อืมก็ยาดีนะ
เนาะ เออ
แต่ว่าเบียร์น่ะมันช่วยบำรุงอิหยังอยู่เดะ
หึ
กินเบียร์มันช่วยบำรุงอิหยังบางอย่างแต่ว่าถ้ากินหลายมันก็บ่ดีกับสมองเรา
เนาะ อืม
กับตับเรานำ แต่ว่ามันบำรุงแบบมวลกระดูกกัน
ข้าวมาเข้านี่แหละ เบียร์กินหลายพอดีนะ พูดถึงได้กินแบบ นานๆทีถ้าถ้านี่ถ้ากินมื้อต่อมื้อนี่หัวจะเป็นทีครับเนี่ย <laughs> ได้กินเยอะๆแต่เขาได้กินปกติก็โอเคอยู่
เขาปุกกี้ใส่อุ้ยขอบอกเลย ฮ้อน
เอา
จกเล็บรุดปุ่น
เอาว่าซั่นว่า
ข่อยใส่บักดีๆนึงเจ้าก็เห็น
มันฮ้อนยังควันห่วยห่วยอยู่
มองหน้าพอว่าเอา การใส่เข่ามันต้องมีมันฮ้อนไหนวะ
อืม
มันนอกฮ้อนไหน
มันฮ้อนทางไหน ปุกกี้ใส่หน่อยเดียว มันใส่แบบขี้ข้าน
เอาบ่แม่นเลย
เอาข่อยโจกข่อยส่วนเอาอยู่
มันจักแหละ
มันบ่ได้แบนใหญ่ๆเนาะข่อยสิฟึบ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 
พูดถึงพูดถึงมาอยู่ร้านเนาะผมมาอยู่ร้านเนาะ ผมไม่ใส่เข่าเนาะ จนเขาแห้งเนาะ
อืม
ยันไม่เฒ่าดาก็พอเฒ่าดาครับ
ที่จริงก็บ่ต้องใส่จนแห้งแล้ว
ทรายอยู่นั่นแหละ
อืม
อยากกินอันนี้หน่อย
อืมให้เขากินนั่นหน่อยๆอืม
อยากส่วนกินน้ำเนาะ
หลาย
<laughs> ให้กินก็ไป น้ำพริกปลาหวานนะให้กินนะ
กับป่นปลาก็แซ่บแล้ว
อืมครั้งแรกที่ว่าจะบ่เข้ากัน ก็กินอะไรอย่างกันนะ
สดน้ำ
มานะครับกินทุกวันนะครับผู้ใดกำลังกิน บายบาย เขาเที่ยงครับบายบายเขาเจ้า
เขาเขาเศร้าว่ะใช่ไหม
เออเขาเจ้าเขาเนี่ยนะ
อืม เขาเศร้าหนูจนสิบ่ายสี่โมงแลงอ่ะ
อืม
เพราะว่าค่ายากอีหลีจ้ะ
อืม
บ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้อันมาเขาไว้แล้วก็เลยว่ารอท่ากินข้าวคันซั้นก็ไปสั่งข้าวกินแล้ว
จะจำไปซื้อเศษของในไทยไหม
ขายหนูลงแล้ว
อ่า เดี๋ยวเบิ้ลในคลิปกันท้อนนะครับ
เข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะอันเขาเจ้ามาซื้อพรม
อืม อืมผมมาเราพี่น้องเมืองกัน
พรมใหม่เหรออันนี้พรมใหม่นะจ้ะ
นี่ครับ
ไปเอาแล้วสูตรลงแข็งมันบอลแล้วก็สิมา
อ๊อบ เขาเอามาใส่แล้ว อืม
เอาใส่อีก
มันเต็มปะ เมื่อกี้เพิ่งเอามาใส่ อืม เพิ่นมั่น
สงสัยจะมี
เพิ่นขายพรมเก่าก็เลยเอาพรมใหม่เพิ่นเอาพรมใหม่มาเปลี่ยน
ขายเศษ
อืมขายเศษ
บอกบอกพี่น้องเราว่า
ขายเศษหล่น
เออ
ขายเศษที่หล่นบนพื้นจ้ะน้ำดำดำ น้ำทรงน้ำเสียเพิ่นก็เอามาเบิดแต่ว่าตอนท้ายน้ำเสียน่ะบ่ได้เอาให้เบิ่งอยู่ดี
เศษทองยังวัดลนนะอย่างนี้นะ
อืม
ก็จะออกอย่างนี้มาซื้อตีเป็นราคาเป็น แบบมาตรฐานเนาะ
อืม
เดือนละห้าพัน
อืมเดือนละห้าพันหกพัน
แต่เขาใจมาต่อกันเอง
แต่ว่าบ่ได้ซื้อนำพวกหนูหรอกจ้ะซื้อนำเถ้าแก่ข้างล่าง
แม่น ของเราอีกตอนหนึ่งแต่แกเป็นอีกตอนหนึ่งครับ
ของหนูก็สิขายต่างหาก แต่จักสิได้หลายรึบ่ได้หลายดอก ว่ายังขายได้ก็ สี่ห้าพันเท่านั้น
ฟึ่ม ตีลังกา บ่แม่นปลาเดะตีลังกา
ไม้
อืม
เนี่ยหมากอันนี้แต่ก่อนยังน้อยเนาะบ่กินเด้หนูว่ามันขมมันซุมื้อนี้มันก็บ่ขมนะแซ่บค่ะ
สำหรับคนมักกินผัก
อืมกี้กินไหม
ยามใดอยากกิน
เออคุกกี้ต้องบอกว่าสำหรับคนชอบกินผักเออถูกต้องกดไลค์ให้เลยคนบ่ชอบกินยังไงก็บ่กิน
อืม
มันสิหวานก็บ่กินส่วนมากเด็กน้อยสมัยใหม่บ่ค่อยกินผักดอกจ้ะ
บ่เป็นหยัง
เนี่ย
มักญ้อง
<laughs>
สบายไหมเนาะเดิน
แม่นบ่ ถ้าแม่นกดไลก์เด้อ แบบลูกคนใด โอ๊ย หนูมักกินผัก หนูมักกินผัก ที่จริงอะ ก็กินคือเขาแหละเนาะ
อืม
อยากมีกระแส อยากมีส่วนร่วม
อืมไปถามนี่คือจั่งยายป้านั่นโอ๊ยมาหาโหดอีหลีเว้าแล้วเว้าอีกหนูเบิ่งข่าวเมื่อคืนนี่เอ้าเลาคือโหดแท้วะหนุ่มกรรชัยอ้าปากจะบ่ในห้องน่ะ <laughs> เบิ่งข่าว
อืม
ข้าวหยัง
ของแสบเลยนะ
ข่าวเลาไปทวงหนี้เขาทวงหนี้ก็เอาให้เงินพร้อมอืมเผ็ดๆแล้วก็กินหมากอันลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ยเผ็ดตื่มกินข้าวเหนียวนี่ง่วงนอนบักคักมีผู้ใดเป็นบ่พี่ชงเป็นบ่บอกเพิ่นเด้อ
จ้างอะนะ
นอนทั้งวันเลยเหรอ
ง่วงนอนทั้งวัน
กินเมื่อกี้กันนอนเหรอ
อืมยี่ก็เผ็ดคลิปนี้ก็บ่โดนหรอกค่ะพอแล้วเนาะอุ๊ยข้าวหนูเหี่ย
อืมฝากพี่น้องนะ
ฝากติดตามช่องบ่าวชงในเด้อจ้ามีหยังดีๆเดี๋ยวมานำเสนออีกก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเพราะว่าจะได้บ่ต้องพลาดขอบคุณทุกคนเด้อจ้า
โอเคฝากพี่น้องนะ
น้องกี้ฝากเด้อ
ถ้าทุกคนเบิ่งจบแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า กดติดตามนำเด้อ
อืม
กดไลค์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะจะได้ไม่จะได้รู้
ถ้าไผเบิ่งจบเด้อก็คอมเมนต์หัวใจ แบบเป็นสติกเกอร์หัวใจแล้วก็คอมเมนต์อิหยังก็ได้เด้อเพื่อให้รู้ว่าเออเบิ่งจบอยู่ ทุกคนก็อยากรู้เนาะว่ามีไผเบิ่งจบบ่ถ้าทุก
แม่นค่ะ
อืมแม่น
คนเบิ่งจบแบบพิมพ์แบบอิหยังมาก็ได้เด้อแบบจะพิมพ์แล้วก็ใส่หัวใจตรงท้ายมา
แล้วก็จะบ่ถิ่มบ่บ่ปากันดอกจ้าคอมเมนต์มาโลด
ถ้าถ้าบ่มีไผก็แสดงว่าเขาบ่จบ บางคนเขาก็เพื่อเขามาแบบ
ครับเข้ากับกลับมาละ
อืม
อยากมาแบบว่าเพื่อจะเอาคนติดตามซื่อเราบ่ได้
แล้วติดสแตมป์กี่คนนะ
ติดสแปมเก้าสิบสามคน
ว่าแก้มาละ
แก้เบิดแล้วเด้อค่ะบ่าวชงอนุมัติให้เบิดทุกคน
แต่บางครั้ง
ถ้ามาติด
บางครั้งเขาอาจจะไปติดที่แทน
อืมเพราะว่าบางเทื่อก็มีแน่ที่จะไปติดบ้านเพิ่นก็บ่เป็นหยังถ้ามาติดบ้านพวกหนูนี่กดอนุมัติให้หมดเลย
ไม่ต้องฟัง
บ่มีลบจักคนเด้อค่ะบ่ต้องห่วง
มา อืม
ไปนำกันเด้อค่ะ ไปด้วยกันไปได้ไกล บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มา
อย่าลืมหัวใจเด้อสติกเกอร์หัวใจ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ